สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน เราสามารถรักผู้อื่นก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน และได้ประทานพลังแห่งความรักกับเรา ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 11 ได้บอกว่า ท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าพระเจ้ารักเราเช่นนั้น เราก็ควรรักซึ่งกันและกันด้วย เราสามารถรักผู้อื่นก็เพราะพระเจ้ารักเราก่อน และได้ให้พลังแห่งความรักกับเรา เราเพียงแต่รับรู้ซึมซับพลังแห่งความรักของพระเจ้าที่ล้นอยู่ในใจ สำแดงออกมาให้ผู้อื่น เราเข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ ชีวิตนิรันดร์ที่เป็นพลังแห่งความรักของพระองค์ ไหลผ่านชีวิตของเราตลอดเวลา พระองค์เป็นแหล่งแห่งพลังและชีวิต เราจำเป็นต้องพึ่งในพระองค์ เราเป็นผู้รับพลังแห่งชีวิต ไม่ใช่เป็นผู้ผลิตหรือผู้ให้ แต่เรารับจากพระองค์แล้วให้ไหลผ่านเป็นผลออกมาเหมือนกิ่งไม้กับลำต้น ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 4-5 ได้บอกว่า จงมาอาศัยอยู่ในเราเป็นส่วนหนึ่งของเรา และเราจะอาศัยอยู่ในพวกท่าน เป็นส่วนหนึ่งของท่าน กิ่งก้านจะให้ผลตามลำพังไม่ได้ นอกจากว่าจะต่อติดอยู่กับเถาองุ่นฉันใด พวกเจ้าจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากเจ้าจะอาศัยต่อติดอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่นลำต้น ท่านทั้งหลายเป็นกิ่งก้านต่างๆของลำต้นนั้น ใครก็ตามที่อาศัยต่อติดอยู่ในเรา และเราอาศัยต่อติดอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะออกผลสมบูรณ์ดีมาก หากแยกห่างจากเราไม่ได้อาศัยต่อติดในเรา ท่านทั้งหลายจะทำอะไรก็ไม่เกิดผลดีเลย พระเจ้าอวยพรครับ